ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันนะครับที่เราจะแกะกล่องพัสดุนะครับที่เราไป F แคคตัสของแม่ค้าคนหนึ่งมานะครับ อันนี้เป็นยิมโนด่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับตอนที่เราแคปรูปและดันหนึ่งนะครับ เอารูปมาเทียบกับของจริงนะครับที่ได้มานะครับว่าจะตรงปกไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย มีบับเบิ้ลห่อมาอย่างดีแล้วนะครับ เขาส่งถอดกระถางมานะครับ พันทิชชู่มาด้วย หนามทิ่มเลย สีเขาจะออกเริ่มออกเป็นด่างๆแล้วครับ แต่ละภูที่เราเห็นนะครับ จะมีด่างเกือบทุกภูแล้วนะครับ เหลืออยู่สองภูที่ยังไม่เปิด แต่มีขาวๆเริ่มเปิดออกมาแล้ว ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ขนาดประมาณ สี่จุดห้า นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ลูกนี้ก็เป็นไปตามคาด สีเข้มกว่าที่คาดไว้ด้วย แล้วเราชอบสีเข้มด้วย โอเคครับ อยู่ในลูกนี้ สวย ทีนี้มาดูลูกที่สอง เอามาสองลูกครับ ลูกนี้เล็กนิดนึง ลูกนี้ สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีสวยไหม แล้วเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ามันตรงกับที่เราแคปไว้หรือเปล่า ของจริงดูสีมันจะเข้มกว่าตอนที่ดูใน วิดีโอด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้สวยเนี่ยนะ ของจริงดูเข้มกว่า เราก็อยากได้สีเข้มมันแหละ ถึงได้ถาม แม่ค้าว่ามีสีเข้มไหมนะ เขาไม่มีนะครับ อันนี้คือ มันก็เข้มแล้ว มันก็เข้มจริงๆครับ เทียบกันนี้ ที่เรามีอยู่ สีใกล้ๆกันไล่ๆกันเลย หัวนี้ขนาด ประมาณ สามจุด หนึ่ง สามจุดสอง เซนติเมตร อันนี้ถูกใจดี อันนี้มีสีทุกภูเลย แต่นี่มีสีด้านล่างข้างบนไม่มี กลัวมันจะเขียวเปิดออกมาหมดเลย เอาไว้ลุ้นกันนะครับอันนี้ ก็ซื้อไม้ราคาประมาณนี้ก็คือต้องเอาไปลุ้นต่อครับ ถ้าอยากจะสวยเลยก็ต้องแพงกว่านี้ครับราคา นี่ก็ถูกใจอยู่ครับถูกใจนะครับอันนี้ ถูกใจครับ สีออกโทนเข้มนะครับไม่ได้จืดเหมือนอย่างในรูปที่เราเห็นนะครับอันนี้ชอบ โอเคไปเดี๋ยว จะเอาไปเลี้ยงกันต่อ อันนี้มืดแล้วเดี๋ยวห่อไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ผึ่งเอาไว้ก่อน โอเคตกลงตรงปกนะครับ สีดีกว่าปกนิดหน่อยด้วยนะครับดีกว่าที่คาดไว้ สินค้าก็จะขายตามเกรดนะครับที่ เขารับมานั่นแหละครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะซื้อ ของที่มีราคาสักนิดนะครับก็ แนะนำให้ไปดู นะครับด้วยตาตัวเองดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาระดับหลักร้อยหลักพันต้นๆนะครับ ก็สามารถ F ได้ครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับของที่ได้มาจริงๆนะครับกับในตอนที่เขาไลฟ์สดนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ของผมนี่ของจริงเนี่ยจะสวยกว่าตอนที่เราเห็นด้วยซ้ำไปนะครับ ครับก็แนะนำครับว่า F ได้ครับข้อดีข้อที่สองก็คือเราไม่ต้องนั่งรถไปเลือกซื้อเองนะครับประหยัดค่ารถไปด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่สามคือ เวลาส่งพัสดุนะครับเขาจะส่วนใหญ่จะเหมาเหมานะครับก็คือว่าซื้อเป็นสิบกระถางนะครับก็ค่าขนส่งก็แค่ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับดีกว่านั่งขับรถไปเองก็เสียค่าน้ำมันแล้วครับแล้วก็เสียเวลาไปเดินด้วยนะครับกลับมาจากทำงานนะครับตลาดต้นไม้ก็ปิดหมดแล้วนะครับอยากจะดูแคคตัสนะครับสวยๆหรือว่าเดินช็อป ก็ไปช็อปทางเน็ตนี่แหละครับดูที่ไลฟ์สดนะครับก็สนุกดีนะครับได้ของก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับของดีด้วย ครับก็แนะนำนะครับว่าเป็นทาง เลือกที่ดีนะครับในการซื้อเลือกซื้อหาแคคตัสนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ก็คือราคาตั้งแต่ถูกไปจนถึงพันต้นๆนะครับตามที่แนะนำนี่แหละครับเป็นทางเลือกที่ดีครับแล้วก็แล้วก็ช่วยแม่ค้าด้วยนะครับร้านต้นไม้นะครับจะเปิดตอนกลางวันนะครับ ไม่ค่อยมีเปิดตอนกลางคืนนะครับ เวลาไม่ค่อยแมทไม่ค่อยแมทช์กันครับให้ให้แม่ค้าเขาได้สามารถขายของได้ทุกวันนะครับสำหรับคนทำงานประจำนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปเดินนะครับเดินก็แค่เสาร์อาทิตย์ครับจริงๆแล้วทำงานมันก็เหนื่อยแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ เปิดมือถือมาเครื่องเดียวก็สามารถซื้อได้นะครับช็อปได้นะครับ ของก็ สวยงามนะครับได้ที่ได้มาก็ตรงใจครับตามที่แม่ค้าเขาไลฟ์สดมาให้เราดูนะครับ ทีนี้มาดูนะครับแล้วตอนนี้ เรามียิมโน กี่ตัวแล้วนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งเพิ่ง F มาเลย นี่ตัวที่สอง ตัวนี้หนามคมมากเลยจับแค่นี้ยังบาดเลยเนี่ย ว้ายเจ็บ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  ตัวนี้ชอบสีเข้มสีสวยดี เงาวับเลย ตัวนี้ตัวที่สามอืม ตัวนี้ตัวที่สี่ ตัวนี้ตัวที่ห้า ตัวนี้เป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้นะครับ สิบภูนะครับอันนี้ เดี๋ยวว่าจะไปหา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาเก็บสะสมไปบ้าง เขาว่าเก้าภูก็แพงนะครับ เก้าภูหายากเล็กสวย โอเคนะครับ มีแค่นี้แหละ คงต้องหาเพิ่มอีกแล้ว เริ่มติดใจแล้วล่ะ สำหรับยิมโน ไม้ที่อึดทนนะครับ มีเสน่ห์ในตัวมันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ